เอาล่ะฮะ ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องที่ผมจำไม่ได้อีกแล้ว แล้วตอนนี้นะครับก็ได้มีกิจกรรมทะเลทรายนะครับรีบไปรับของกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับบั๊กของเขายังอยู่นะครับ ก็คือปกติอะ เราจะใส่ไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยอันนี้คือกอซ่าผมหายเลยนะ กอซ่าผมหายแล้วแต่ผมก็ยังเล่นไม่ได้นะ แล้วมันก็เป็นบั๊กอีกอันหนึ่ง คือมันก็กดไม่ได้นะเล่นไม่ถูก ผมเล่นไม่ถูกก็ได้ นี่นะครับกอซ่ามันยังใช้ได้นะครับ แต่ดูนะครับ มันจะไม่มีให้ใส่นะฮะทุกคน เนี่ยมันจะไม่มีให้ใส่นะ ซึ่งมันเป็นบั๊กของเกมนะครับก็ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับก็ฝากแก้ด้วยนะครับ ก็ใครทำได้แบบนี้นะครับผมขอโทษมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแรงนะครับ แต่ก่อนแรกนะครับ ใครที่อยากให้ผมเข้าแคนอะไรคอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะเข้าแคนนั้น แต่อย่างต้องบอกมาด้วยนะครับว่าอยู่แคนไหนนะครับ นี่นะครับ
I'm the leader of the pack.
อยู่แคนไหนด้วยนะครับอ่ะ ก็จะลง 44 เลยไหมครับทุกคนก็ลง 44 เลย โอเคนะครับเราก็ไปลง 44 กัน
I'm the leader of the pack.
โอเคนะครับ ตอนนี้นะผมก็ได้กดเริ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่า ถ้าพี่ชายในนี้นะครับ ซึ่งพี่ชายผมนะครับก็ชื่อว่า Rocket นะครับ ถ้าพี่ Rocket นะครับ ได้เห็นคลิปนี้ นะครับ
I've done this a thousand times.
ฝากเชิญมาหน่อยนะครับพี่ชาย
In virtual reality. The young Tatsuya knows how to get things done.
ซึ่ง ผมนะครับก็ มีความฝัน
ขอไอซ์วอลหน่อย
ผมไม่มีชาร์จนะครับใครบอกผมจะลงไป มาแล้วจากนั้นนะครับผมก็ได้วิ่งเข้าไปนะครับ แล้วผมสงสัยว่าตรงนี้มันมีได้ไง ผมก็เลยบอกว่า เจ๊ใจนะครับ
คมมากน้อง
ผมก็ได้เดินไป
มีศัตรูอยู่ใกล้
ผมก็เลยบอกว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆตอนนี้นะครับผมก็วิ่งเข้าไปชาร์จนะครับ
First blood.
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ขอบคุณนะ
อย่างนี้มี
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
เพื่อ
พบศัตรูแล้ว ไปตรงนั้น
ให้รู้หมด
Double kill.
แล้วจากนั้นนะครับทีมเราก็เอารอดได้นะครับ แล้วเขาก็มาช่วยผมด้วย
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
เอาละฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะเป็นการี่
I may not be a game master, <laughs> but I'm a master of games.
นะครับ ก็เป็น ตานี้นะผมก็ได้เป็นเรื่องปีใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นเป็นลงไป 4-1 นะครับซึ่งผมก็ได้มาลองนะครับ ซึ่งปรากฏว่านะ แม่ง มันบวกระยะครับระยะเคลื่อนที่ฮะทุกคนดูดิ มันเพิ่มแล้ว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ผมก็เลยสแกนให้แล้วก็บอกว่ามีศัตรูกำลังอยู่ใกล้ แล้วคุณล้มคนแรก ห่วย
First blood.
แต่ตอนนี้นะครับ ผมถามที่เบอร์3เบอร์3ก็ล่วงพร้อมกับตัวจริงหัว แล้วตอนนี้เบอร์นี้ก็ได้นะครับก็ลูกพี่กู ลูกพี่กูลงมาแล้ว แล้วตอนนี้ตั้ง
Triple kill.
ก็ต้อง คุย แล้วจากนั้น มึงจะซ้ำหาเพราะ แม่งดูมันทำดิทุกคนแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่า
ไปตรงนั้น
ตอนนั้นนะผมก็ยังไม่ได้สนใจเลยนะผมก็เล่นตามปกติ
ขอของหน่อย
แต่ผม ฮะ พอมันเปลี่ยนเลย ว่า มันเปลี่ยนฮะทุกคน เปลี่ยนได้ไงวะไอ้เหี้ย เฮ้ย ผมก็เลยได้นั่งสำรวจไปนะครับ ใครที่จะเล่นกับผมนะครับตอนนี้นะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ไม่สามารถแอดได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะครับผมก็กำลังจะรับเพื่อนนะครับแต่ตอนนี้นะครับไม่มีใครแอดมาเลยนะครับมีแค่น้อง
First blood.
คนนั้นนะ กูตายอีกแล้ว ข่วย กูตายอีกเพื่อนชุบได้เพื่อน มึงมาชุบกูวะ
พบศัตรูแล้ว
ข่วยแม่งตาย ไม่ตายนะครับแล้วที่แน่ๆเฉยเลยแล้วเราก็ต้องกลับไปดูเพื่อนนะ
Double kill.
เบอร์2เบอร์4ก็เก่งครับ เบอร์4เขาก็ได้วิ่งมาชุบกันแล้วเขาผมก็เลยบอกว่า
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอย่าเพิ่งมา
ใช่ผมก็บอกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยอย่าเพิ่งมาแต่เขาก็มาไม่
Double kill.
เสือกตาย ซึ่งตอนนี้นะครับผมเขาก็ได้นั่งยืนอยู่นะผมก็เลยไว้ใจไว้เขานะ แต่ผมมาดูอีกทีหนึ่ง
I can take you all by myself.
ผมเจอยูทูบเบอร์ฮะทุกคน
I need nobody. Let's go again.
ซึ่งยู ทูบเบอร์คนนี้นะครับก็ไปดูช่องได้นะครับซึ่งผม
ขอของหน่อย
มึงไม่ซื้อให้ทำอะไรเนี่ย คนดูเสิร์ฟก็ ลองหา แล้วจากนั้นนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเพื่อนกูมีแต่สายเติมทั้งนั้นนะ ซึ่งตอนนี้นะฮะใครเห็นตัวจริงนะครับตัวจริงจะใช้หน้าปกแบบ จะเปลี่ยนหน้าปกนะครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ตัวอยู่ใกล้ๆเพื่อน เฮ้ย
First blood.
แล้วผมก็ เพิ่งรู้ แม่งรัดกูคุย แม่งรัดนะ แล้วผมเพิ่งรู้ว่า เพื่อนกูเล่นสไนไอ ผมขออภัยนะที่มีคำหยาบนะเพราะว่านี่คือคำหยาบคำแรกของผมนะครับที่เคยเรียนมา เพื่อน ตายแน่เลยเพื่อน แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าเพื่อนกินเล่นสไนขวยอะไร ก็เลยปรับตั้งค่าใหม่นะครับ ลองตั้งค่า
Double kill.
นี่นะครับเหลือ1-1นะครับ มา 1-1นะครับ มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับตอนนี้นะครับ เขาก็ยิงไปนะครับโอ้โหยิงไปไม่โดนนะเมื่อกี้เพิ่มแสงก่อน มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
Triple kill.
เก็บ 3ไปดิครับ ไลค์เลยนะครับ กดไลค์เลย แต่เขาตึงจริงนะทุกคนเขายิงหัวได้ในที่ของสมัยนะ ผมก็เลยบอกว่า
ขอของหน่อย
ขอของ ไม่มีใครซื้อให้กูเลย ไอ้ แล้วผมก็มาดูตำแหน่งตัวเองนะครับตำแหน่งของผมเป็นตำแหน่งอะไรไม่รู้นะ ซึ่งตอนนี้ครับผมกำลังจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ถ้า
ไปตรงนั้น
เป็นตัวหน่วยชาร์จนะครับหากใครทำตามผมนะครับจะไปเชื่อนะครับก็ตัวจริงอ่ะ ถ้าตัวจริงนะครับอาจจะต้องเล่นไกลๆนิดนึงนะ แล้วก็ต้องอาจจะต้องบางทีอ่ะถ้ามันครบอ่ะ เขาจะต้องเล่นสไนนะครับ ซึ่ง ถ้าทุกคนได้ยินผมเสียงดังนะครับก็อย่าลืมเว้นด้วยนะครับ ผมก็ แล้วผมก็กำลังตั้งค่าอยู่นะครับ แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่า
First blood.
ไอ้ โอ้ยเพื่อนกูตายควาย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ใช่เพื่อนมีศัตรูอยู่ใกล้ เนี่ยมันมาดูกู คุย
ช่วยด้วย
แล้วก็ผม
Double kill.
กูไม่ได้ซื้อกอซ่าไอ้สัส หลังจากนั้นนะครับมันก็ได้ขโมยสนับไปแล้วเพิ่งรู้ว่าใครแม่งซ้ำกูว่าไอ้สัส
I can take you all by myself.
แล้วผมก็ ทำ
I need nobody.
ซื้อปืนนะครับ
Let's go again.
ที่แน่ๆครับผม ว่า เรียกเป็นกอซ่า แล้วผมเพิ่งรู้ว่ากอซ่ากูอยู่ข้างหน้า คุย ผมยังเด็กนะครับ ผมพอบอกว่าช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ตอนนี้นะผมก็ไม่ค่อยได้พูดนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ดูกันยาวๆเลยนะครับ
ช่วยด้วย
ไม่ครับ
First blood.
แน่นอนครับว่า ไอ้ แล้วผมก็ เพิ่งรู้ว่าทำไมเขาทำแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้มาช่วย
Double kill.
เพิ่งรู้ว่าเพื่อนมึงซ้ำศพไอ้ ไม่นะคนที่ได้ MVP มันควายด้วย แล้วแรงกลัว แล้วผมก็ไม่ได้เป็นไรนะฮะทุกคนผมก็เลยออกไปจากหน้าล็อบบี้ แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าแม่หัวบ้าน แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่า วันพรุ่งนี้ ไม่ใช่ดิ2 วันหน้ามันจะมี ซึ่ง ยังไม่เคยบอก ตลาดใหม่ ร้านอาหารครับ แล้วก็ทรายนั้นแล้วก็ นี่นะครับ แต่ผมจะไป ก็ กดไลค์กดติดตามมาเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป เอาละครับก็ขอตัวลาไป ก่อน
I'm the leader of the pack.